อัปเดตทุกเรื่องราวของชาวเมืองลุง เศรษฐกิจ ท่องเที่ยว ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น เพื่อพัฒนาตามยุทธศาสตร์จังหวัด สู่การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม กับรายการที่นี่เมืองลุง
ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวดีๆในพื้นที่จังหวัดพัทลุงของเรากันบ้าง โดยจังหวัดพัทลุงก็มีการเตรียมจัดงานสมโภชศาลหลักเมืองอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ เพื่อที่จะสืบสานเมืองศาสตร์ศิลป์ถิ่น หนังลุงโนรานะคะ โดยวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนช่วงบ่าย ที่ห้องประชุมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุงนายสุจินต์วาจากิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงท่านก็เป็นประธานการประชุมกิจกรรมพิธีสมโภชศาลหลักเมืองจังหวัดพัทลุงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ภายใต้โครงการส่งเสริมการพัฒนาเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสร้างสรรค์ การท่องเที่ยวเชิงศาสนาและวัฒนธรรม พัทลุงเมืองศาสตร์ศิลป์ถิ่นหนังลุงโนรา กิจกรรมนี้นะคะก็กำหนดจัดในเดือนพฤศจิกายนนี้แหละค่ะ ก็คือในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ ที่บริเวณศาลหลักเมืองพัทลุง ตำบลท่ามิหรำ อำเภอเมืองพัทลุงค่ะ กิจกรรมหลายกิจกรรมเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นจาก พิธีบวงสรวงสมโภชศาลหลักเมืองพัทลุง หรือว่าพิธีพราหมณ์นะคะ สองก็จะเป็นพิธีรำบวงสรวงโดยคณะนางรำกว่า หนึ่งพันสิบ คน ร่วมแสดงพลังศรัทธาอย่างยิ่งใหญ่ โอ้ เยอะมาก แล้วก็สามเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชศาลหลักเมืองจังหวัดพัทลุงค่ะ โดยท่านรองผู้ว่าสุจินต์วาจากิจนะคะ ก็ได้กล่าวเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีอันเป็นมงคลเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงาม ร่วมเฉลิมฉลองศาลหลักเมือง ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพัทลุงมาแต่อดีต สำหรับศาลหลักเมืองพัทลุงนะคะ ก็ต้องบอกว่าถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวพัทลุงและประชาชนทั่วประเทศ เพราะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วย สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีได้เสด็จมาทรงเปิดศาลหลักเมืองด้วยพระองค์เองนะคะ ซึ่งศาลหลักเมืองแห่งนี้ตั้งตระหง่านบนเนินสูง สร้างด้วยสถาปัตยกรรมโดดเด่น แล้วก็เป็นสัญลักษณ์สำคัญของจังหวัดพัทลุง ซึ่งก็เป็นหลักฐานแสดงถึงดินแดนที่ขันตสีมาในปริมาณ ในปริมณฑลของราชอาณาจักรไทย อันเป็นที่รักยิ่งของประชาชนไทยทั้งปวงนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันสำหรับในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนค่ะ ที่บริเวณศาลหลักเมืองพัทลุงนะคะ